กินก๋วยเตี๋ยวบ่
กินก๋วยเตี๋ยวจ้า
เอาขนมาขนมามีหยังแน่เดี๋ยวมาบอกพ่อกับแม่ที่กำลังรับชม
อึ๊บอึ๊บ
เอามาพี่เอามาพี่ทั้งหลังเอาได้หยังแน่เนาะนี่เนาะมื้อนี้เนาะ
หมู สับ
ครับใส่หมูสับหมูสับอย่างแรกหมูสับอันที่สอง
หมูสับจ้า ผักยังอ่ะ
มีผักหยังแน่
ผัก บะฮู
อันเอามาทีละอย่าง อันนี้ผักตั้งโอ
ตั้งโอ
ตั้งโอ 10 บาท หอม 20
หอม ผักบุ้ง
ครับนี่ครับผักบุ้งนี่ครับมัดละ20ครับโอเคเรียบร้อย โอปอเฮ็ดกระเทียมเจียวแม่บ้านเตรียมเฮ็ดน้ำซุปครับสวัสดีครับสวัสดีแม่บ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้ำจ้าสวัสดีจ้า
ครับ โอ้ยเว้ามวนแท้น้อ ครับกระเทียมเจียวครับแล้วก็ต้มน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ก็หมูสับกับพร้อมนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้ผมลืมซื้ออันนั้นมาครับไอ้ หยังหนอ หัวไชเท้านะครับ ก็ใส่แค่ต้นตั้งโอเอากันแล้วกันเนาะครับเนาะ เฮ็ดซ้ำที่เฮามีแหละครับพี่น้องครับ ก็บ่ต้องเต็มสูตรปานใดครับ
อันนี้พ่อหลา
เครื่องปรุงก็นี่ครับพวกผักพวกหยังนี่ครับประมาณนี้แหละครับก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดง่ายครับ เครื่องปรุงก็บ่ค่อยมีหยังหลาย
ยัง หั่นออกกันได้นี่
หั่นออกเลยนั่นละนั่นละ
นี่
อันนี้มันเป็นผักเอาประมาณนี้เอามีดเอาโค้งออกมาจังซี่
ฮ่า อีกแล้ว
อย่ามันสิถึงมือนะ นั่นแหละ
บาดพ่อ
ตอนยังไงได้นั่นละโอเค นั่นละ
หนูไม่เคยหั่นป่านนี้หรอก
เอาไปใช้ก้อนก็ได้
ลืมไทยลืมไทยลืมไทย
เอาใส่เลย
ได้ไป บอกพ่อก่อนไหม เอา
อีกหน่อยนึงอีกทัพพี่หนึ่งพอ เอาไปกินเห็ดอีกรอบนึง
ได้แค่มือเดียวเท่านั้น
โอเคครับผมพอแล้วพอแล้ว แซ่บบ่
แตะนิดๆแซ่บจ้ะ
แซ่บบ่ครับน้ำซุป
แซ่บจ้ะ
โอ้เอาโอเคเรียบร้อย น้ำซุปเรียบร้อย กระเทียมเจียว
สุดยอด
เทียมเจียวเรียบร้อย
ของหนูค่ะ
ได้ค่ะ
ของหนูบ่เอาผักเนอะ
เส้นแข็งและเส้นนิ่ม
นิ่ม
โอเค
อย่าให้มันเด่นใส่มือหนูเด้อ หนูบ่เอาผักนะ ขอหมูฉันได้ลูกชิ้นหน่อยหลาย ขอหมูได้ลูกชิ้น ขอลูกชิ้นได้หมูนะคอยดูเถอะ
จัดไป ได้ตอนนั้นดี ได้ลูกชิ้นไม่ต้องเป่าค่ะ
เอามาโอ้พอแล้วมาเร็ว มาเดี๋ยว ไป นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ ไป กินกันเลยครับ
ขอหมูในตอนนึง
เป็นตาแซ่บครับพี่น้องกินน้ำกันครับพี่น้องครับ
ขอหมูในตอนนึง อยู่บ่ได้ดอกขันบ่ได้เลยเนาะ
ครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับ เอื้อนพ่อแม่กินเร็วนี่ครับ
กินน้ำกันเด้อจ้า
ครับผม แซ่บๆครับมื้อนี้ เส้นเหนียวๆนุ่มๆครับ เหนียวนุ่ม ยกเลยครับพี่น้อง กินน้ำกันครับ แซ่บๆ ฮ้อนๆ ลูกชิ้นครับลูกชิ้นเบ่งๆเลย หมูครับ มากยังดี <laughs> เป็นยังไงแซ่บป่ะก่อน
แซ่บจ้า
แซ่บ <laughs> แซ่บหลายครับพี่น้องครับ ครับแซ่บๆครับพี่น้องครับ ครับเนาะ ผมมีโต๊ะเตี้ยๆป่ะล่ะ โต๊ะเตี้ยๆไว้นั่งกินเนาะ
เนี่ยจะมาเห็นอ้อมด้วย
ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับผมขอบคุณขอบคุณก่อนเร็วโอ้ยังกินอยู่
ขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับแต่ขออนุญาตกินนะครับมื้อนี้ก็ แซ่บหลายครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะแต่ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับอยู่ดีมีแห้งมื้อนี้ก็เดี๋ยวขอกินต่อครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ แจ็คกล้วยมื้อนี้
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเอาคือว่าสอง
เบิ่งก่อน บ่สองกับสามล่ะ
โอ้ โอ้ ถ้วยสองตัวนี่ คักอยู่ แซ่บบ่
แซ่บจ้า
ถ้วยสองครับพี่น้องโอ้ยคักอยู่ กินเบิดบ่ล่ะ
มาจ้า
โอ้ กินเก่งกินเก่งแห้งครับ
หิว
เอาผู้ใด เอามาเลี้ยงนะครับเด้อเอาไปเลี้ยงนะครับเด้อกินหลายคักโพด มีถ้วยสามบ่เนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกจ้าหาเบิ่งอีกเอ้ยจ้า
ฮะ